เธอเป็นใคร เคพูด ปล่อยฉันไว้คนเดียวเถอะ เมื่อเกอร์ด้าไม่ยอมปล่อยเคไป เธอร้องไห้มากจนหัวใจที่เย็นเป็นน้ำแข็งของเคเริ่มละลาย เคก็เริ่มร้องไห้เช่นเดียวกัน และน้ำตาของเขาก็ชะล้างเศษแก้วออกจากตาของเขา เกอร์ด้า ใช่เธอจริงๆหรือ เคถาม ใช่ ฉันมาพาเธอกลับบ้าน กาลครั้งหนึ่งมีภูตใจร้ายอยู่ตนหนึ่ง มันสร้างกระจกวิเศษที่สะท้อนภาพของทุกสิ่งให้ดูเลวร้าย อยู่มาวันหนึ่ง กระจกบานนั้นแตก และเศษกระจกนับร้อยก็กระเด็นไปทั่วโลก ในเมืองเล็กๆ มีเด็กชายและเด็กหญิง ชื่อเคกับเกอร์ด้า พวกเขาโตมาพร้อมกัน เหมือนพี่ชายกับน้องสาว วันหนึ่ง ขณะที่เด็กทั้งสองเล่นด้วยกันอยู่ข้างนอก เศษกระจกก็ปลิวเข้าตาของเค เคกลายเป็นคนเย็นชา และไม่มีมิตร และเกอร์ด้าที่น่าสงสาร ก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเค มาเล่นด้วยกันสิเค เกอร์ด้าขอร้อง เธอหวังว่าเคจะกลับมามีเหตุผลและเป็นมิตรอีกครั้ง แต่เคกลับเย็นชากับเธอ และทุกคนที่อยู่รอบตัว ฉันไม่อยากเล่นกับเธออีกต่อไป ปล่อยฉันอยู่คนเดียวเถอะ เขาพูด เคชอบความเย็นและน้ำแข็ง เกล็ดหิมะ กลายเป็นสิ่งที่เขาโปรดปราน วันทั้งวันเขาเอาแต่จ้องเกล็ดหิมะ และรูปร่างที่สวยงามของมัน ไม่นาน ราชินีหิมะก็สังเกตเห็นเค วันหนึ่งเธอจึงมาหาเขา ฉันจะพาเธอไปยังที่อากาศเย็นตลอดเวลา และมีหิมะที่สวยงามตลอดเวลา เธอบอกเค และเคก็ไปกับเธอ ไม่มีใครรู้ว่าเคหายไปไหน และคนส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าเขาได้ตายไปแล้ว แต่เกอร์ด้ารู้สึกว่าเขายังไม่ตาย เธอไม่เคยสูญสิ้นศรัทธาในตัวของเพื่อนเก่า และสาบานว่าจะตามหาเขาจนพบ เกอร์ด้าออกเดินทางตามหาเค เธอใส่รองเท้าสีแดงคู่ใหม่ สักพักเธอก็มาถึงแม่น้ำสายหนึ่ง แม่น้ำจ๋า เธอเคยเห็นเค เพื่อนของฉันบ้างไหมจ๊ะ เธอถาม แต่แม่น้ำไม่ตอบเกอร์ด้า เธอจึงถอดรองเท้าสีแดงและยื่นให้กับแม่น้ำ ฉันจะให้รองเท้าสีแดงคู่ใหม่กับเธอ ถ้าเธอช่วยฉันตามหาเพื่อน เธอบอกกับแม่น้ำ แล้วขว้างรองเท้าลงไปในแม่น้ำ ตูม แม่น้ำตอบว่า ลึกไปในแม่น้ำอันขุ่นมัวของฉัน มีความลับที่ฉันเก็บเอาไว้มากมาย แต่ไม่มีเด็กผู้ชายที่เธอตามหา มีแต่โคลนในแม่น้ำของฉันเท่านั้น เกิด้ารู้สึกโล่งใจที่เคไม่ได้จมน้ำตาย และออกเดินทางต่อไป เธอเดินไปหลายไมล์จนไปเจอกับสวนที่สวยงาม เธอจึงได้หยุดพัก เกอร์ด้านอนท่ามกลางดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม และผล็อยหลับไป เธอฝันถึงดอกไม้ที่โผล่พ้นผืนดิน เมื่อเกอร์ด้าตื่น เธอคิดว่าเธอได้ยินเสียงดอกไม้กระซิบเธอ เธอจึงตั้งใจฟัง และดอกกุหลาบแสนสวยก็พูดกับเธอ ข้างใต้ดินที่ลากอย่างลึก ฉันไม่เคยเห็นเพื่อนของเธอนอนหลับไหลอยู่ตรงนั้น เกอร์ด้าดีใจ พอรู้ว่านั่นหมายความว่าเคยังไม่ตาย เธอจึงออกเดินตามหาเพื่อนรักอีก ขณะที่เกอร์ด้าเดินเข้าไปในป่า เธอก็เจอกวางเรนเดียร์ กวางเรนเดียร์จ๋า เห็นเพื่อนของฉันที่ชื่อเคบ้างไหมจ๊ะ เธอถาม ใช่เด็กผู้ชายที่ชอบเกล็ดหิมะหรือเปล่า กวางเรนเดียร์ตอบ ใช่จ้ะ นั่นเป็นสิ่งที่เขาโปรดปราน เกอร์ด้าตอบ กวางเรนเดียร์ใจดี บอกเกอร์ด้าว่าเขาเคยเห็นเคอยู่บริเวณพระราชวังของราชินีหิมะ ปีนขึ้นมาบนหลังฉันสิ ฉันจะพาเธอไปที่นั่น เขาพูด เกอร์ด้าดีใจจนหัวใจแทบจะระเบิดไปด้วยความสุข เธอมั่นใจว่าเธอจะหาเคพบ และพาเขากลับบ้านในไม่ช้า แต่เมื่อเธอและกวางเรนเดียร์ไปถึงเมืองของราชินีหิมะ พวกเขาก็พบว่าเมืองถูกป้องกันโดยเกล็ดหิมะ เราจะฝ่าเกล็ดหิมะพวกนี้เข้าไปได้อย่างไร เกอร์ด้าคิด แต่เมื่อเธอเดินผ่านเกล็ดหิมะ มันกลับละลาย เพราะความอบอุ่นในหัวใจของเธอ เกอร์ด้าและกวางเรนเดียร์เดินผ่านดินแดนน้ำแข็ง มองหาเคไปทั่ว เขาอยู่นั่น เกอร์ด้าพูด เธอเห็นเพื่อนเก่านั่งอยู่กลางทะเลสาบน้ำแข็ง เธอรีบวิ่งไปทักเขา แต่เมื่อเธอจะกอดเขา หัวใจของเธอกลับสลาย เมื่อเคจำไม่ได้ว่าเธอคือใคร เธอเป็นใคร เคพูด ปล่อยฉันไว้คนเดียวเถอะ เมื่อเกอร์ด้าไม่ยอมปล่อยเคไป เธอร้องไห้มากจนหัวใจที่เย็นเป็นน้ำแข็งของเค เริ่มละลาย เคก็เริ่มร้องไห้เช่นเดียวกัน และน้ำตาของเขาก็ชะล้างเศษแก้วออกจากตาของเขา เกอร์ด้า ใช่เธอจริงๆหรือ เคถาม ใช่ ฉันมาพาเธอกลับบ้าน เกอร์ด้าตอบ แต่เคสังเกตเห็นราชินีหิมะกำลังเลื่อนตรงเข้ามาหาพวกเขา เคจึงพูดกับเกอร์ด้าว่า เราออกไปจากที่นี่ด่วน ราชินีหิมะจะทำให้หัวใจของพวกเราแข็ง และบังคับให้พวกเราอยู่ที่นี่ ดังนั้น เคกับเกอร์ด้าจึงปีนขึ้นหลังกวางเรนเดียร์และหนีไปจากเมืองน้ำแข็ง เกอร์ด้าและเคไม่เคยจากกันอีกเลย และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา